ฮัลโหลทุกคนกลับมาพบกับฝันเอ๊ยฝันมา อี พี สองนะคะ วันนี้ค่ะก็ยังอยู่ในชุดเดิมนะคะ พร้อมกับผมที่มัดมาเบอร์นี้นะคะ วันนี้นะคะคลิปของเรานะคะก็จะมาทำวิธีตาม TikTok ค่ะ พอดีไปดู TikTok มาแล้วก็เห็นอันหนึ่งนะคะ คือเขาเนี่ยใช้ยาม่วงอ่ายาม่วงนี้นี่นี่ ผสมกับครีมนวดครีมนวดผมนะคะทรีทเมนต์ เพื่อที่จะย้อมผมคือพอดีช่วงนี้นะคะ ก็คือไม่ได้ไปร้านทำผมเลย แล้วก็ผมเนี่ยเป็นสีที่แบบค่อนข้างจะเละเทะแล้วประมาณหนึ่งนะคะ ก็เลยจะมาลองทำตาม TikTok ค่ะ ว่าจากผมนะคะอยากจะให้ดูว่ามันก็จะเป็นสีประมาณนี้ คือมีทั้งสีฟ้าข้างในนะคะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นสีน้ำตาล มาดูว่าถ้าเราจะใช้ยาม่วงนะคะ ผสมกับครีมนวดนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ดูว่ามันจะสวยเก๋หรือเปล่านะจ๊ะ ไปดูกันเลยจ้า โอเคค่ะ ก็เราจะมาเริ่มผสมนะคะ โดยที่เราจะเอาครีมนวดนะคะ บีบลงไปก่อน จริงๆตัวทรีทเมนต์หรือครีมนวดเนี่ยใช้เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ บีบทั้งหมดสองซอง น่าจะแบบทั่วหัวนะคะ เพราะว่าผมเราเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมาก อ่า ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเอาอันนี้ค่ะ น้องคนนี้นะคะ อ่า มันโฟกัสไหมอ่ะ อ่ะ อ่ะ ยาม่วงนะคะ ไม่โฟกัสเลย ไม่มีใครทำนะคะ ก็จะเทลงไปนะคะ สัก ครึ่งหนึ่ง กะกะเอานะคะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาใช้เท่าไหร่ แล้วเราก็จะมาผสมนะคะ มันน่าจะม่วงมากเลย หรือเทเยอะเกินไป โอ้ โอ้ my god ทุกคน โต๊ะเปื้อน เช็ดไม่ออก ทุกคนกลับมาแล้วค่ะ ก็หลังจากที่เรานะคะได้ไปย้อมผมนะคะ ด้วยยาม่วงนะคะ ก็ผลนะคะออกมาประมาณนี้ ก็อย่าโฟกัสที่หน้าสดนะคะ ข้ามๆผ่านไปก็จะบอกว่าจากตอนแรกนะคะ ที่ผมเนี่ยดูเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ข้างในนะคะ เป็นไฮไลท์ที่เป็นสีฟ้านะคะ ตรงนี้นะคะ ให้ดูใกล้ๆเลย ตรงที่ไฮไลท์นะคะ ก็จะติดเป็นสีม่วงค่ะ แล้วก็ข้างนอกเนี่ยนะคะ ก็จะมีความแบบเหลือบม่วงเล็กๆนะคะ เหลือบเหลือบม่วง เอาเป็นว่าโดยรวมดูโอเค ก็คือผมดูเข้มขึ้นนะคะ แล้วก็มีความแบบเหลือบม่วงๆด้วย อันนี้นะคะก็ด้วยราคานะคะ ว่าวันนี้เนี่ยเราทำผมไปนะคะ ใช้งบเท่าไหร่นะคะ ก็คือยาม่วงหนึ่งขวดนะคะนี่ไปซื้อมาจากตามร้านขายยานะคะจะอยู่ที่ สิบหก บาทค่ะ แล้วก็ครีมนวดนะคะ ก็ตกซองละประมาณ สิบ บาท รวมแล้วเนี่ยก็ประมาณ สามสิบหก บาทค่ะทุกคน คือราคานี่ย่อมเยามาก ถ้าใครแบบอยากลองทำนะคะ จริงๆทำได้ค่ะ แต่ว่าวันนี้บอกแล้วว่าจะมารีวิวแบบ detail เลยนะคะ ก็จะต้องบอกว่าถ้าทุกคนเห็น เห็นมือนะคะ คือจะบอกว่าถ้าจะทำเองนะคะ มันค่อนข้างเลอะเทอะ นะคะ แม่งแบบม่วงติดไปหมด ทุกคนติดยันเล็บ แล้วก็โต๊ะด้วยนะคะ ที่เมื่อกี้ทำหกก็คือยังติดอยู่ จะบอกว่ามันก็คุ้มค่าแต่ว่าทำยากด้วยต้องระมัดระวัง ถ้าทุกคนดูดีๆนะคะ ตรงกับกรอบหน้านะคะ ถ้าไม่ได้โฟกัสสิวนะคะ ก็จะแบบว่ายังมีความติดน้องสีม่วงอยู่ ซึ่งล้างออกยากมากเมื่อกี้ในระหว่างที่ทำนะคะ แล้วมันติดไม้ติดมือเนี่ย ก็เลยแบบไป search Google วิธีก็คือถ้ายาม่วงติดนะคะ ล้างด้วยน้ำไม่ออกค่ะ ล้างด้วยสบู่ไม่ออกนะคะ เขาแนะนำว่าให้ใช้แอลกอฮอล์ค่ะ แอลกอฮอล์ล้างแผลล้างแผลเนี่ยแหละค่ะ ชุบสำลีนะคะ แล้วก็มาเช็ดก็เมื่อกี้ลองแล้วออกประมาณหนึ่งเกือบเกือบหมด แต่ว่าไม่หมดเนาะ ก็ มันก็ค่อนข้างแบบเละเทะนิดนึง แล้วก็ที่สำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าทำในห้องน้ำนะคะ ตัวอ่างล้างหน้านะคะ หรือว่าอะไรที่เป็นสีขาวๆเนี่ยต้องระมัดระวังแบบสุดๆไปเลย เพราะว่าถ้าเปื้อนแล้วเนี่ย มันล้างไม่ออกทุกคน มันเป็นสีแบบเป็นคราบม่วงๆนะคะ ก็คือต้องระมัดระวังนิดนึง แต่ว่าสวยไหม สวย อันนี้ถูกใจนะ ถูกใจเลย ราคาก็ประหยัดดีนะคะ แต่ว่า เละเทะ เละเทะ อะ เละเทะนี่คือเรื่องจริง ถามว่าบ้งไหม ปังไหม ได้แม่ ดิฉันว่าได้ มันปังอยู่ ก็ดูแบบมีความเฮ้ยอะเหลือบอะไรอย่างนี้เบาๆ เออ อันนี้ก็คือเนี่ยดูดิเห็นปะ ดูจากกล้องก็ยังเห็นมีความแบบว่าเออสีม่วงต่างๆ ไปลองได้ใครแบบว่างๆ แล้วเมื่อกี้คืออีฉันทำไง คือฉันเอาถุงขยะนะคะ ครอบหัวค่ะ แล้วก็แปะแปะไว้นะคะ เพื่อไม่ให้โดน แต่ว่าจริงๆเห็นปะ ตรงคออะ แม่งม่วงไปหมดเลยอะ ยังไม่ออก ก็คือพยายามระมัดระวังแล้ว แต่ว่าไม่ได้จริงๆ ได้เท่านี้ก็เดี๋ยวมาลองดูว่า อันนี้นะคะ จะอยู่ได้กี่วันเนาะ ดูว่ามันจะแบบติดทนไหม ถามว่าแล้วหลังสระผมนะคะ ติดผ้าเช็ดตัวหรือเปล่า ติดผ้าเช็ดตัวไหม ไม่ค่อยติด แต่ว่าผ้าเช็ดตัวก็มีความแบบเหลือบๆนิดนึง หม่นๆไปเลยเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ติดเป็นแบบปืดม่วงๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ติดเนาะ พอได้แหละ ทุกคน ถ้าว่างแบบอยากทำราคาประหยัด อยากลอง ลอง อยากลองลองได้ แต่ว่าเละเทะอันนี้ไม่ว่ากันนะจ๊ะ เมื่อกี้ลองไปแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออ ครั้งหน้าจะทำดีไหม อืม คิดดูก่อน หรือว่า <laughs> ซื้อยาย้อมผมดีกว่า หรือว่าจริงๆแบบใครไฮไลท์อยู่แล้วนะคะ ก็จริงๆไปซื้อแบบแว็ก แว็กสีเนาะ แว็กสีผมอะมาทำน่าจะง่ายกว่า อันนั้นก็จะแบบเลอะเทอะน้อยหน่อย เพราะว่ามันติดตัวแล้วมันเช็ดออกเนาะ โอเคค่ะ อันนี้ก็แบบมารีวิวนะคะ ว่าแบบ ทำเองว่างๆ เป็นยังไง ใครอยากทำนะคะ ก็ลองไปทำดู อันนี้ก็คือถือว่าเลิศอยู่แม่ สวัสดีค่ะทุกคนและนี่นะคะก็จะเป็น ผมหลังจากที่ฝันสระไปแล้วหนึ่งรอบนะคะ ก็อันนี้แบบโดนแดด โอ้โหแสงจ้ามาก ก็โดนแดด นิดนึงนะคะ ก็จะเห็นว่ายังคงความม่วงอยู่นะคะ แต่ว่าตอนสระเนี่ยต้องบอกเลยว่าผมนะคะ ก็เอ่อน้ำที่สระผมเนี่ยก็ค่อนข้างม่วงมากนะคะ ก็น่าจะเฟดออกไปค่อนข้างเยอะอยู่ค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาลองดูว่าสระกี่ครั้งนะคะ ตัวสีที่เราย้อมกันไปนะคะ หรือว่าแว็กกันไปเนี่ยจะหลุดนะคะ เฟดออกไป ไว้ไปดูครั้งหน้ากันค่ะ ฮัลโหลทุกคนและนี่นะคะก็เป็นการสระผมนะคะ ครั้งที่สามค่ะของการย้อมผมด้วยยาม่วงนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะสีแห่งความม่วงตรงนี้นะคะ ก็ค่อยๆเฟดออกไปนะคะ หลังจากที่สระเนี่ยก็ทุกครั้งที่สระเลยนะคะ ก็คือพื้นม่วงม่วงไปหมดนะคะ ก็รู้สึกว่าครั้งที่สามเนี่ยค่อนข้างหลุดไปเยอะนะคะ แล้วก็ยังเหลือความม่วงๆอยู่นะคะ ฝั่งนี้เนี่ยก็จะเห็นป่ะเห็นป่ะแบบมันก็จะเฟดไปนะคะ แล้วก็กลายเป็นสีเทาๆนะคะ ก็เลยคิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะได้อีกสักประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ สีม่วงเนี่ยก็น่าจะหมดนะคะ แล้วก็เป็นสีเทาไป ก็ยังไงนะคะสำหรับการย้อมผมด้วยยาม่วงนะคะ ก็ถ้าใครอยากทำก็ลองดูนะคะ แต่ว่ามันก็จะเลอะเทอะนิดนึง แต่ว่าการอยู่ได้นานไหมก็ประมาณนึงนะคะ ยังไงก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากรายการฝันเอ๊ยฝันมาไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ จะรีวิวอะไรติดตามชมด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ